สวัสดีครับทุกคนวันนี้หมอเอกพามาทำข้าวจี่นะครับอันดับแรกนะครับทุกคนเรานำข้าวเหนียวมาปั้นเป็นก้อนกลมๆแบนๆแบบนี้นะครับแล้วนำไปวางไว้บนกระทะไฟฟ้านะครับหมอเอกไม่มีที่เป็น เตานะครับที่จุดไฟหมอเอกก็ประยุกต์เอาแบบนี้นะครับทุกคน หลังจากที่ ข้าวเหนียวนะครับเริ่มที่จะกรอบแล้วนะครับด้านหนึ่งเราก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อได้รับความร้อนเท่าๆกัน เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับจากนั้นเราก็นำไข่ที่เราตอกไว้แล้วนะครับหมอเอกก็ผสม มีใส่น้ำปลาใส่ซอสลงไปนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับไข่แล้วนะครับก็เอามาทาลงบนข้าวเหนียวแบบนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะโรยเกลือก็โรยได้นะครับแต่ว่าหมอเอกเนี่ยชอบชอบแบบนี้นะครับก็เลยเอาน้ำปลานะครับเอาซอสไปปรุงรสเรียบร้อยแล้วเราก็รอให้ ข้าวเหนียวนะครับกับไข่สุกสักครู่หนึ่งนะครับเราก็พลิกไปมานะครับให้ไข่แล้วก็ข้าวเหนียวเนี่ยสุกทั้งสองด้านนะครับทุกคนจากนั้นนะครับเราก็นำมาจัดวางนะครับลงไปในจานได้เลยนะครับเตรียมกินได้เลยนะครับทุกคนแค่นี้เองนะครับทำง่ายมากนะครับหมอเอกเป็นคนที่ชอบกินข้าวจี่มากนะครับ ก็พยายามที่จะหาวิธีประยุกต์ต่างๆนะครับใครที่อยากลองทำก็ลองทำตามดูได้นะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับหมอเอกด้วยนะขอบคุณครับผมบ๊ายบาย